Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะที่หลายๆท่านเสียสละเวลามีค่าเข้ามาติดตาม Channel Miss tarot นะคะ แล้วก็หลายคนหลังไมค์มาว่าก็รอฟังคลิปอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยอัพคลิปสม่ำเสมอเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังคลิปกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับเพื่อนใหม่เนี่ยกดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดการแบ่งราศีของเฉพาะทางช่องนี้ไว้ให้พร้อมทางช่องทางการติดต่อนะคะ แล้ว ใต้คลิปก็จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จที่เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆให้คุณไปปรับพลังงานของคุณเอง ในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็หวังว่าส่วนนี้จะ มีประโยชน์สำหรับบางท่านไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานของทางช่องนี้อย่างที่บอกมาตลอดว่ามันเป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วนะคะที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ฉะนั้นอย่าได้ซีเรียสไปนะคะ ถ้าเกิดว่าบางครั้งบางทีมันไม่ตรงมันไม่ใช่หรือมันไม่ดีต่อใจบ้างนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของใครบางคนในโลกใบนี้ก็ได้ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่และเขาก็ต้องการคำแนะนำหรือแนวทางอะไรบางอย่างให้เขาไปต่อได้อย่างมีความสุขได้เร็วขึ้นนะคะเราก็แค่ฟังแล้วแล้วก็อวยพรให้กันและกันค่ะ ให้ทุกๆคนในโลกใบนี้นะคะ พบเจอกับเส้นทางแห่งความสุขได้เร็วๆนะคะ เป็นต้นเหตุแห่งความสุข ให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาเร็วขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับชาวธนูนะคะ อย่างที่บอกในตอนต้นพลังงานสลับฝั่งกันได้นะจ๊ะ เปิดพลังงานหลักให้แล้วชาวธนูเป็น อ่า Judgment นะคะ ขยายแล้วก็เป็น ไนท์ถือดาบนะคะห้าดาบแล้วก็เจ็ดไม้เท้า ในช่วงของเดือนกันยานะคะ เป็น Magician สองดาบนะคะ เจ็ด ถ้วยหนึ่งถ้วย แล้วก็ King ถือไม้เท้านะคะ ขยายแล้วเป็น Justice สองเหรียญแล้วก็ The Fool แนวโน้มพลังงานของคุณกำลังปรับเปลี่ยนไปในทางที่เอื้อสำหรับการที่จะ ทำให้คุณเนี่ย สมหวังในความรักได้นะ อยู่ในกระบวนการนั้นนะคะ เพราะคุณตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า คุณอยากที่จะชัดเจน แสดงออกอย่างชัดเจนกับใครบางคนนะคะ ตัวคุณเองจริงๆเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์แล้วก็ มีคนเอ่อ เข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะแบบบริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆได้นะคะ บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆได้ แต่ยังไม่ตัดสินใจว่าเป็นใครนะคะ คุณก็คิดว่า คุณอยากจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะ ก็เลย ยังไม่ ให้สถานะ กับใครนะคะ แต่คุยด้วยได้นะคะ หรือให้ความหวังได้ ตอนนั้นน่ะ คุณคิดว่าทำแบบเนี้ยยังไงซะ อ่า คนที่คุณนึกถึงก็คงจะไม่ ไม่ไปไหนไกลจากคุณหรอกนะคะ คงจะยังอยู่นั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะ มี เอ่อ มีปัญหาที่จะต้องแก้หรือมี อ่า เรื่องราวอะไรที่มันเกิดความขัดแย้งอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณคิดว่ามันอาจจะวนเวียนกลับมา คือปล่อยกันไปก็อาจจะวนเวียนกลับมาได้นะคะ แต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ตัวคุณจะเริ่มคิดได้นะว่าความคิดนั้นน่ะมันเป็นความคิดหรือความเชื่อที่ผิดนะคะ ที่คุณทำตัวแบบนั้นไปอ่ะ คือคนบางคนเขาไม่ได้อยู่ ถ้ามีปัญหาเยอะมากเนี่ยเขาไม่ได้อยู่รอ รอ รอเราขนาดนั้นนะคะ คุณเริ่มคิดได้นะคะ คุณจะคิดถึงใครบางคนมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคน อ่า อยู่ พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอดีๆ หรือ หรือชอบคุณ รออยู่ข้างๆคุณ นะคะ แต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่คุณคิดถึงมากๆนะคะ มากจนคุณรู้สึกว่า คุณปล่อยเขาไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้บางทีอาจจะปล่อยกันไปแล้วนะ เขาอาจจะไม่สนใจคุณแล้วอะไรเงี้ย ตัวคุณเองคิดอยู่นานมาก ลังเลใจนานมากเลยนะคะ แต่ความคิดถึงมันยิ่งล้นเอ่อขึ้นมา จนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอ่ะ ฉันต้อง take action อะไรบางอย่างแล้วล่ะ เพื่อที่จะแบบ ไปแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวนานๆไปอาจจะลืม อาจจะไม่รู้สึกอะไรนะคะ ไม่ต้องคุยกัน พอไม่ได้คุยกันเดี๋ยวก็คงจะคลายไปเอง ความรู้สึกคิดถึงเนี่ย แต่นานเข้านานเข้าเนี่ย มันกลายเป็นว่าคุณยิ่งรู้สึก กับเขาแบบ คือมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ จริงๆอ่ะ คุณ คุณคิดถึงแต่คนเนี้ย ถึง ถึงจะมีใครอยู่รอบๆตัว แต่คุณก็คิดถึงแต่คนเนี้ย จนคุณอยากจะ take action นะคะ หรือทำอะไรที่มันชัดเจนในความสัมพันธ์นั้นกับเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน สำหรับคู่กรณีนะคะ ของชาวธนู อ่า เป็น พลังงานหลักเป็น Justice นะคะ ขยายแล้วเป็นคามา แล้วก็สองไม้เท้า สี่เหรียญ ในช่วงเดือนกันยายนจะเป็น อ่า The Moon นะคะ อ่า อ่า Strength ขออภัยค่ะ The Moon Strength เจ็ด เหรียญ สามเหรียญ เอ่อ ขออภัย <laughs> พูดผิดอีกแล้ว สามไม้ อ่า สามดาบนะคะ แล้วก็ Hermit นะคะ แล้วก็ขยายแล้วเป็น Empress สองเหรียญ แล้วก็เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้ามีเหมือนกันเลยนะคะ เขา อ่า เหมือนกับว่า จะแบ่งรับแบ่งสู้ในความสัมพันธ์นะ เขาก็อยากเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่า อ่า มันมีคนที่สร้างปัญหาให้เขาแล้วความสัมพันธ์มันวนเวียน อาจจะคบกันมานานนะคะ คบกันมานาน พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วอะไรประมาณนี้ หรือเคยเป็นคนพิเศษ เขาเคยเป็นคนพิเศษมาก่อนในความสัมพันธ์นั้นนะคะ แต่ว่าดันแบบกลายเป็นว่าคบไปคบมามันสร้างความเจ็บปวดให้กับเขานะคะ หรือมีปัญหาให้ต้องแก้นะคะ วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะ ตัวเขาเองรู้สึกว่า เคยทุกข์ร้อนกับเรื่องนี้ เคยแบบหวาดระแวงแล้วไม่ไว้ใจนะคะ กับ กับเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเคยมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม หรือเคยทำให้การและการเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ หรือมีคำพูดแรงๆที่ทำให้รู้สึกแย่อะไรประมาณนี้ ทีนี้ ตัวเขาเองก็ พยายามที่จะเข้าใจอะค่ะ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองต้องการอะไรนะคะ ตัวเองต้องการอะไร ใจหนึ่งถึงแม้จะเจ็บปวด แต่ก็ยังรอคอยอยู่นะ ใครบางคนที่เคยสร้างปัญหานั่นแหละนะคะ แต่ในระหว่างที่รอก็ด้วยความที่อาจจะนานนะคะ ระยะเวลามันนาน ระยะเวลาการวนเวียนปัญหาเนี้ยมันนาน มันทำให้รู้สึกว่ากลับมาแล้วจะมีปัญหาอีกไหมล่ะ ถึงแม้จะชอบคนคนนั้นมาก แต่เป็นแบบเป็นคนพิเศษในใจนั่นแหละ แต่ก็รู้ว่าว่ากลับมาแล้วมันจะมีปัญหาอีกไหมนะคะ ส่วนอีกใจหนึ่งก็คิดว่าจะเปิดใจให้ให้คนใหม่ๆดีไหม หรือจะเปิดโอกาสตัวเองในทิศทางอื่นบ้างดีไหม แต่ก็รู้ว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆขนาดนั้นนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่คิดไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่องหัวใจตัวเองอยู่นะคะ ว่าตกลงจะเอายังไงดีนะ มันถึงจะแบบ มันถึงจะไม่ทำร้ายตัวเองอะนะคะ ทีนี้มาดูกันแล้วเขาจะทำยังไง แล้วเขาคิดยังไงกับชาวธนูนะคะ The Fool อ่า จะทำยังไงคะ เก้าไม้ อ่า เก้าไม้เท้านะคะ แฮงแมน หกดาบ แปดถ้วย อ่า ควีนถือไม้เท้านะคะ ขอขยาย The Fool หน่อย เป็น Emperor สองดาบ แล้วก็ Knight Knight ถือถ้วยนะคะ คือก็ ดูตรงนี้ก็คือ ไม่ลืมนะ ไม่ลืม ไม่ลืมแต่จะทำเป็นไม่สนใจนะคะ คือ ใจเขายังรู้สึกมั่นคงกับชาวธนูนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีสำหรับบางคู่เนี่ย อาจจะไม่ได้คุยกันหรือ หรือมีเรื่องให้แบบไม่เข้าใจกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าตัวเขาเองก็ ถึงจะยังรู้สึกกับคุณ เป็นพิเศษอยู่มากเนี่ย แต่ว่าตัวเขาก็รู้ว่าปัญหา ชาวธนูน่าจะไม่ลงมือแก้ไขอะไรเพื่อเขานะคะ แล้ว เขายังรู้สึกว่าคุณอะ ทำให้เขารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอยู่นะ อืม ทำให้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็คิดว่า คงจะไม่ลงมือแก้ให้เขาหรอกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยจะทำเป็นไม่สนใจคุณ หรือจะทำเป็นว่าปล่อยคุณไปนะคะ แต่ลึกๆแล้วแอบรอคอยนะ อืม เพียงแต่ว่าไม่แอบรอคอย ก็อยากให้กลับมานั่นแหละ แต่ว่า ไม่ไม่ไม่อยากให้กลับมาในเวอร์ชั่นเดิมอะ คือเวอร์ชั่นที่มาทำดี แค่บางช่วงบางเวลาแล้ว อ่า หรือเป็นโปรโมชั่น แล้วก็พอตัวเองแบบเบื่อแล้วหรือไม่อยากทำดีด้วยแล้วอะไรประมาณนี้ หรือหมด passion ก็เป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่อยากเจอชาวธนูในเวอร์ชันนั้นอีกแล้วอะค่ะ อืม ก็เลยจะเหมือนกับว่าพยายามไปสนใจอย่างอื่น พยายามทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ หรือไปมีกิจกรรมอะไรที่ที่ตัวเองสนใจ ในระหว่างที่พยายามที่จะปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องของชาวธนูนะคะ อ่ะ แล้วคู่นี้มีโอกาสที่จะ คุยกันรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ยนะคะ ขอคำแนะนำด้วย The Lover มีโอกาสไหมคะ ไนท์ถือ เหรียญเก้า ดาบสามถ้วย ควีนถือเหรียญ Magician The Lover คือ หกถ้วย สิบดาบ The Moon จริงๆก็มีโอกาสอยู่นะ เพราะความรู้สึกที่รู้สึกให้ ให้กันน่ะมันยังมากมายนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ คือแบบไม่เคยบอกนะคะ ไม่เคยบอกว่าเธอคือคนสำคัญของฉันอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเนี่ยการกลับมาวนกลับไปกลับมาสร้างปัญหาให้กันและกันน่ะ มันมีฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า คิดว่า เอาอยู่กับปัญหา คือวนกลับมาเมื่อไหร่อีกฝั่งนึงก็เชื่อ อีกฝั่งนึงก็ใจดีอ่ะ ซึ่งอีกฝั่งนึงก็ใจดีกับเขาจริงๆอ่ะนะคะ คือบางทีก็มีสงสารนะคะ บ้างอะไรเงี้ย ก็เลยยอมแบบที่จะเจอกันหรือยังยอมเชื่อในคำพูดอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้การพัฒนา ในเรื่องของการ ที่จะมีความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ หรือว่าความหนักแน่นในความสัมพันธ์เนี่ย มัน มันยังไม่ ไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่ ไม่ได้ คือเหมือน เหมือนเจอกับปัญหาแบบพ่อแม่รังแกฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเลยทำให้ด้วยความเจออีกฝั่งหนึ่งที่ใจดีนะคะ อ่า ทำตัวไม่ดีหรือว่า ไม่ได้จริงใจพออย่างเงี้ย ก็เชื่อ ก็ทำให้แบบเหลิงอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ ถ้าจะให้แก้ มีถามว่ามีโอกาสที่จะตกลงกันรู้เรื่องไหม ก็มีโอกาสนะคะ เพราะยังมีความผูกพันกันอยู่ แต่ว่า มันเจือไปด้วยความรู้สึกแย่ รู้สึกเจ็บปวด เจ็บช้ำ และก็หวาดระแวงนะคะ ถ้ามัวแต่ ถ้าอยากจะขอโอกาสแล้วมัวแต่เก็บไว้ในใจนะคะ ตัวเองอยากขอโอกาส แต่ว่าเก็บไว้ในใจแล้วมัวแต่เครียดนะคะ หรือ แก้ไขโดยการไปเจอกับคนอื่น ไปพบไปคบกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อีกฝั่งหนึ่งจะยิ่งนิ่ง จะยิ่งนิ่งและจะไม่เปิดใจง่ายๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีใครเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ อย่าได้สร้างความหวาดระแวงให้กันและกันต่อไปเลย แล้วก็ทั้งสองฝ่าย คือ อย่ามอง คือมันเคยมีปัญหามาแล้วล่ะ แต่ว่าอย่ามอง อย่ามองกังวลล่วงหน้าไปถึงปัญหา ในอนาคตอีกเลยนะคะ ให้นึกถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็ส่งใจไป อวยพรกันและกันนะคะ แล้วพลังงานแห่งความรักอะค่ะ จะช่วยนะคะ จะช่วยให้ปัญหาของคุณทั้งสองเนี่ย มันคลี่คลายกันได้ แล้วก็จะมีโอกาสที่ ถ้าเกิดว่า ลงมือทำทุกอย่างเพื่อ คนที่เราเนี่ยเห็นคุณค่าเขาจริงๆ และพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเห็นคุณค่าเขาจริงๆ อะไรประมาณนี้ พลังงานแห่งความรักและความจริงใจนั้นนะคะจะช่วยให้คุณทั้งสองเนี่ยกลับมาพบกันนะคะ ในบรรยากาศดีๆได้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับชาวธนูนะคะ แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ พลังแห่งความรักและความจริงใจค่ะ จะช่วยคลี่คลายทุกอย่างได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ให้กำลังใจช่องแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ